สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี มาลำเพลินลำเพลินค่ะ ช่วงอ่าบ่ายๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะเฮาก็เริ่มคึกคืนนะคะ บรรยากาศเก่าๆก็เริ่มกลับมานะคะ พี่น้องคะเฮาบรรยากาศเก่าๆเฮาเริ่มกลับมาหยังเตียวเตียช่วงนี้ก็จะมีการนัดซ้อมนัดอะไรเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิมีการนัดซ้อมนัดหยังกันอยู่ในสำนักงานพี่น้องคะตอนนี้ก็เข้ามาหลายคู่หลายคนกันแล้วทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะโฮมกันลงกันก็มีหัวมีเฮมีฮาเป็นธรรมดา เอ้า เพิ่นพากันเฮ็ดอิหยังอยู่ล่ะพี่น้องวันนี้เอ้า
ขึ้นรถไฟ
เอาเอา
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปไล่คิดถึงบางกอก มันกับแล้วมันก็ล่ำเป็นสี
เอา
ซื้อไม่ได้จริงจังซื้อ
เอา เอาเอาคือเฮ็ดจังซั่นอิหยังหยังบัดนี้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเป็นจังซั่น ฮะ
มันมันก็จะน่ารักอีก
ไม่
ขวาก่อนก็ได้
พูดตกว่าเป็นมูได้
เอาแบบใดเอาเอาพา
พูดดอนมาแล้ว
พาพาพากันเฮ็ดหยังเนาะค่ะนี่ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดี รายงานตัวนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องฟิล์มศิริรัตน์เพชรลำเพลินรายงานตัวค่ะ
ค่ะน้องฟิล์มศิริราชเพชรลำเพลินลูกแม่ดอนค่ะ
สวัสดีครับก็พงพิพัฒน์เพชรลำเพิ่นครับผม
ลูกไส้ละลูกไส้กลางแม่ดอนค่ะ
สวัสดีครับต่อโชคธนาชัยเพชรลำเพลินครับพี่น้อง
อันนี้พ่อแม่ดอนค่ะ
น้อง
พ่อทุนหัว
มากละ
สวัสดีครับน้องบอลชนะกันเพชรลำเพลินครับ
สวัสดีจ้าน้องดอนจ้าน้องดอนจ้า
อย่าว่าน้องดอน
มาใหม่จ้ามาจากขอนแก่นจ้า
อ๋อ อันนี้บอกเขาว่าครู่สอนเต้นนะคะ
บ่เป็นคนนี้จ้าคนนานคนนั้นจะหน้าตาบ่ดีทางคนนี้นะคะ
เอาเอา
สวัสดีค่ะออดเกียรติสลาพรค่ะพี่น้อง
เอออันนี้น้องอ้อนน้องอ้อนกับน้องดอนนี่เพิ่นสิมาน้ำกันมาคู่กัน
กันปีนี้มาฝากผลงานกับอ่ามาขอพึ่งใบบุญของทีมงานเพชรลำเพลินจ้า
โอ้ยว่าเฮ็ดดีแถวว่าว่าดีแท้น้อน้องดอนนี่
เพื่อจะบ่เว้าแบบนี้เนี่ยจ้าเพราะว่าพอในเขาอยู่กับวัยรุ่นเนาะค่ะแบบก็เลยต้องแบบให้เว้าขึ้นลูกๆโอ้ขึ้นน้อง
มาแล้ว แหม่
ๆบอกบอกคือพี่ๆโอ้พี่ๆเขาตอนนี้เราก็ยังจะเตรียมตัวนะคะจะว่าอาจจะมีการโชว์นะคะ
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่มันก็
มาที่ทีเล่นบั
แม่มันก็เป็น
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มาจอดเขาเฮ็ดกันเขาบอกว่าเฮ็ดเอาพาเขาไปเฮ็ดหยังก่อเขาว่าเขาอยากเต้นรถไฟอีหยังอ่ะนะเขาจะขี่รถไฟไปกรุงเทพพะนะ
อยากขี่รถไฟเดี๋ยวจ้า
อ่ะครูดอนพาเฮ็ดนะคะ
เดี๋ยวหนูจะพาพวกพี่ไปขี่รถไฟไปกรุงเทพ
เออ น้องนันน้องนันมามามา น้องนันมาเร็วมาเร็วมาเร็ว อันนี้น้องนันกิตนันค่ะ พี่น้องหลายๆคนก็เคยหูจักแล้วนะคะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มันก็ทำอย่างเงี้ยเฉยๆเนี่ย
ไม่ ต้องทำอย่างนี้ก่อน
เออแมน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 
โย
เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยกโยก
ขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไป
เอา
เออ
เอาอย่าหัวเราะสิ อันนี้มันคือเอาเวลาเขาอ่านเด้อเฮาเอียงก็เขาเอิ้นว่า อันปฐมนิเทศบ่
ปฐมนิเทศ
จ้ะ
ปฐมนิเทศเราต้องได้ทำแบบนี้นะแม่ดอนต้องพาลูกๆเขาทำนะแปลว่า relax workshop
โอ้เขาต้องเวิร์กช็อปก่อนเขาเรียกเวิร์กเวิร์กที่แรกก่อนเวิร์กช็อป
relax ก่อน ต้อง relax ก่อนนะแม่
อ่ะแล้ว เริ่มนะคะ
ละลายพฤติกรรมมา
อะ
อะไรที่กัน
ละลาย
อ่า
นับด้วยนะคะนับด้วยนะคะ
ใช่ อันนี้รู้แล้วว่าตรงนี้คือละลายพฤติกรรม
ร้องนะต้องร้องช่วยกันนะ
ค่ะ
อืมโอเคลองช่วยกันนะคะ
ต้องร้องช่วยกันนะ
เอาสามสี่ไป
ช่วยกันนะ
เอามาน้อง
ดังๆค่ะ
เป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยกโยกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟ
โยโย
ตอนนี้ไม่ละลายพฤติกรรมแล้วนะคะ
ตอนนี้เขาเอาทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะ
ตอนนี้ละลายสมองไปแล้วจ้า
เออละลายสมองเอาไหม
ละลายสมองไปแล้ว
ไป
เอาไหม
ไปแตกพวกเอาพอหอดกรุงเทพดอก
รถ
ตกรางค่ะ
ฮอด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 มันต้องฮอดมันต้องฮอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีนะ ต้อง
มันต้องฮอดแหม
อันนี้เป็นเฮ้ยประวัติศาสตร์เดี๋ยวนี้
เอาไหม อืมประวัติศาสตร์ได้นี่
บ่เต็ดจักเทื่อ
นั่น
ได้อยู่ได้อยู่
เก็บแต่ละพอดบ่เต็ดจักเทื่อเด้อ
หนึ่งสองสาม
เอาไหมเอาไหมเร็วๆมา
หนึ่ง
เปิดเพลงเปิดเพลง
อยู่ข้างหน้า
เปิดเพลงละบาด
ต้องมีเพลงด้วย
อืมมันไม่มีเพลง
เอาอันอันนี้ไม่มีลิขสิทธิ์เนาะอันนี้ไม่มีลิขสิทธิ์เนาะ
มันเต้นไม่ถูกคีย์น่ะนะ
มีไหม
ไม่ไม่ไม่มันเป็น
ของมมสอยอ่ะ
บอแมนของมอสของมอส
บอมีเบิดมีมันเป็นเพลง
ของลายไทย
เพลงของเออ
ลายไทยเขาไม่ได้เก็บลิขสิทธิ์
มีลิขสิทธิ์บอ
ลายไทยไม่เก็บลิขสิทธิ์
ไหม
จริงเหรอ
คนบอกซื้อ
อย่าว่าเด้อ โลกไปละแดงจึงครึ่งเสียดายคลิปบักคัก
เก็บค่ายายใส่น่ะถ้าคุณเอาถ้าคุณถ่ายไปสร้างรายได้น่ะ
ทุกค่ายเขาเก็บเบิดแล้วล่ะ
เขาไปแสดงโชว์งานไลฟ์สดพวกงานโชว์เขาไม่ได้ว่า
แต่ว่าถ้าพูดถ้าถ้าร้องเอาน่ะไม่เป็นไรไม่โดน แต่ถ้าเปิดเพลงน่ะกลัวมันโดน
เออมันมันจะเป็น
เอาเอาไม่ตรงก็ช่างมันไม่ตรงก็ช่างมันค่ะ
ลองแบบบ่ถือขี้นี่ล่ะยังบ่ถือ
แมนเอาลองแบบบ่ถือขี้นี่นี้ลิขสิทธิ์นี่เฮ็ดให้บ่ตรงนี่โยโย่นี่บ่บ่
ร้อง ร้องยังไงให้หนีลิขสิทธิ์
อันอันโยโย่มันมาตรงกันนั่นปะ
สองโยโย
เอออันโยโย่นี่มันมันคอมมันอยากคอมโยโย่แต่ก็บ่เป็นหยังก็ดีคือกันนี้ลิขสิทธิ์
โยโย่สองเทีย
โยโย่แบบไหนวะ
อาจารย์ปีนี้แดนฝากเนื้อ
โย
เอ้า
ฝากตัวเป็นนั่นน้อง
ดังขึ้น
มาแต่ไสนี่
นางหางเครื่องเนาะ
โยโย่ดิ
เออนั่นแหละเอ
เฮ้ยวะเฮ้ยวะ
โอ้
อ
กันไหน
ยพี่เถอะ
เอ้ยมาเฮ็ดดีแท้มาเฮ็ดดีแท้น้องดอนมาเฮ็ดดีแท้
เอาให้จบนะรอบนี้ให้จบนะ
โยกพี่จะพาไปขึ้นรถ
สามสี่
เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม
มาน้องมามาเป็นยาของ
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโย
รถไฟโยโย
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจะถึงบางกอก
ไหลไปไหลไป เดี๋ยวนะมึง
พี่จะเป็นคนบางกอกจะพาไปบางกอก
ไม่ แขน แขนกับมือมันคนละทางโอ้แขนกับปาก
เอาเอามันสิได้แล้วนางออน
ไม่แขนกับปาก
มันจะได้แล้ว
บอก
เออ มันจะจบแล้วอีกนิดเดียว อย่าหัวเราะสิ
ไม่มันอันมือมือกับแอวมันเป็นคนละทางแหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อ โอเคโอเค
เจ็ด
เจ็ดแปด
เอ็ด หนึ่งสองสาม
ห้า
ห้าหกเจ็ด
หก
ที่นี่ไม่เป็นประมาณเนี้ย
แปด เออ
โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่
มันไปตามคำร้อง
นี่
สามสี่ไป
เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม
มาน้องมาเป็นปัญญา
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบางกอกไปบางกอก
เดี๋ยวไอ้ท่านี้แบบเดี๋ยว
ไปบางกอกเด้อ
เอาเอาน้องดอนคือเฮ็ดดีแต่สโลปดี
ไม่ถ้าท่ารอบนี้ฉันถนัด
เอาทานนี่น้องวันบ่ทันได้สอบอยู่เนี่ยไม่ได้ได้
อุ้ยมาเฮ็ดสโลปดีแท้ เออนั่นนั่นนั่นแล้วคือมาเฮ็ดดีแท้
ดีนะสาวบาท
อุ้ยกำลังม่วนนะนี่คันเฮ็ดคันเฮ็ดพร้อมกันนี่คือแบบว่า
เอาตายเด้อดิเด้อทาดิเด้อตายเด้อ
ได้ใช่ไหมครับโอเคโอเค
ได้แล้วนะมันได้แล้วนะ
อ๋อมันต้องข้างนี้เหรอ
ได้แล้วนะ
อ๋อมันได้อยู่อย่างนี้นะ
เออมันได้นะ
มันจะเป็น feel หลบลิขสิทธิ์ไปเลย
มาสามสี่อีกรอบหนึ่ง สามสี่ไป
เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเจอ
เอามา น้องมามาเป็น
มันไม่ได้ท่านี้แหละ
มันก็จะเป็น มันจะเป็น feel นี้
มันไม่ไปเลย
ถ้ามีกันเนี่ยนะ
เออมันมันมันใกล้จะได้แล้วอ่ะมันใกล้จะได้แล้วอ่ะ
นี่ล่ะ
โอ้เบาหวานไงสิขึ้น
เออ
เอาเอาแค่นี้แหละเบาหวานจะขึ้น
เบาหวานจะขึ้น
เอ
ว่าทาลำเพื่อนเขาเป็น
อ กำลัง กำลังมวน
แม่
กำลังมวน
ว่าทาลำ
อาจารย์ต้องตีไปใส่
แอวว่าไป
นี่ละ นี่ละมาซ้อมอ่ะ
อาจารย์ต้องตีไปอยู่ออกไปมาเดี๋ยว
เพิ่นก็ออกไปเลยเต
มาเดี๋ยว
อยู่ในหัน
มาซ้อมลำเพิ่นได้นี่ละ
จักหน่อยครับ
พูดไปบ้างหรอบ่
บ่เป็นอยู่ในหัน
บางที่ไปจารย์อาจารย์ต้อมแล้วจัด
มาแล้วค่ะมาแล้วอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น
เขาก็เปิด
ที่มองไหนล่ะ
อยู่นั่นเขานอนอยู่นั่นแหละ
ใส่ลำโพงเลยเขา
ข้างบนตี
มีลำโพงเล็กไหมล่ะ
ไปแต่
อย่าพึ่งนะ
ต้องอัดนะ
ร้องก่อนนะร้องก่อนนะค่อยเปิดใส่ลำโพงให้ให้พี่เอาคลิปจบก่อนแล้วค่อยปล่อยใส่ลำโพงก็ได้
อ่ะมัน ดูดูดูดิ
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ
อืม
มันมางเสียนบ่มันมางเสียนมาเสียนแล้วมันกัด
เออได้
มันทางขวาก่อน
มันคือไปบ่ได้วะ
ไปยังสิไปบ่ได้เดี๋ยวนี้
หมุนไปเลยหมุนไปยังไงก็ได้
ไม่มันขามันไม่ไปไง
หมุนจังไดก็ได้
มันฟรีสไตล์แล้ว
กะสิยุกสิเลย
แมนมันพี่มันพี่มันพี่จะตายแล้ว
เออ
มันเอาเอวเอาก้นไปแม่อ่อน
ฉันไปว่าเป็นฉันไม่เคยเห็นเอาตรงๆจริงๆเลย
พี่ก็ไม่เคยเต้นคือกัน
บนหนีบนเดียวไปก็
เออฟิล์มก็บ่เคยเต้นแต่ว่าฟิล์มเต้นดีดีว่ะ
ถ้าถ้าไม่หมุนอ่ะถ้าไม่หมุนได้ถ้าไม่หมุนได้ทำอย่างนี้ได้แต่อันนี้มันต้องหมุนไงมันติดอย่างนี้เหรอมันไม่ได้แจงว่ามันเนี่ย
เย็นวันอื่น
เอาอีกรอบนึงค่ะขออีกรอบนึง
ไปกันนะอาจจะได้เป็นหางเครื่อง
เออกับเป็นตัว
รุ่นกิตติมาศักดิ์เนาะ
ต่างรถหุ่นไปพร้อมต่างรถหุ่นไปพร้อมเนาะ
ตะกี้เคยตกห่างอยู่เด้ เอาไหมนี่
เอาสลับอันเขาเอิ้นว่าสลับฟันป่าแม้เบิ่งช่องไฟแม้เออยืนถูกแล้ว
ดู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 มาดู
แบบห้องเรามันได้แล้วนะ
ฮะ
แต่ทางนี้ไป
แบบนี้ก็ได้เนี่ยมันอันถ้าหมุนเบาก็ได้มันเอาแบบโยกขาธรรมดาก็ได้
เออ เออ
อ่าโอเค
มันเป็นคือแบบเอาสบายสบายพูดได้เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดซะ
แมนแมน
เออ
อายุ
เออ
ลอง
ห้าสี่สามสองหนึ่งไป
เอามา
น้องมามาเป็นพันยาของ
น้องมา มาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วคิดถึงบางกอกถึงพี่จะมันมันจะก็เป็นคิวฟรีสไตล์ไปเลย
มันอย่างนี้เหรอเออได้อยู่
แมน มันก็จะเป็นแบบ
โอ
มันนั่งไปว่าท่าน้มู
สุดยอดสุดยอด
ไม่ใช่ไหม
มันได้ไหมแต่มันไปบ่ทันมูเออแอวคือแข็งเหรอ
อันนี้คือ อันนี้คือละลายพฤติกรรมนะคะอันนี้คือละลายพฤติกรรมก่อนที่เราจะซ้อมกันเนาะน้องๆเนาะนะคะอันนี้เฮากะได้โฮมโตกันเฮาเฮ็ดจั่งซี้ก็ถือว่าความสามัคคีคือพลังนะคะซึ่งเราก็ไม่เคยบางบางคนก็สิบ่ได้เคยร่วมงานกันมาก่อนเฮาเฮ็ดจั่งซี้เฮาก็มีการคุยกันเห็นบ่นี่ก็คือความสามัคคีนะคะเฮาก็ได้เฮ็ดให้มันถูกกันเห็นบ่เขาเจ้าก็เฮาก็มีการ
ใส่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 
อ่า ปรับ ปรับสูตรปรับท่ามาใส่กัน อ่ะ ผู้นี้เฮ็ดจั่งซี้บ่ได้ ผู้นี้ก็บอกว่าฟรีสตงฟรีสไตล์จั่งซี้เนาะพี่น้องเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกอันทุกอย่างนะคะ มาอยู่ร่วมกัน ความฮักความแพงบังเกิดค่ะพี่น้องนะคะ เนี่ย เนี่ย โอ้ยเนาะ ขนาดเจ็บแข้วเดะนี่
ไปพาไปตัดไหมเขาก็มา
ไปตัดไหมผ่าฟันกราม
ไปแบบหนึ่งสองสามแล้วอีกสี่เหลี่ยมหนูได้จังสี่ได้ไฟเหล็ก
อันนี้ไปแถวเดียวจะไปถอน
อืมอีกสี่เหลี่ยมเป็นไส้เล็ก
ทำใจลำบาก
อ้อมหัวแข้วบ่อีนี่
อ้อมหัวแขวจะได้ไปถอนแขวอีกแล้ว
อืม
ถอนหลายอีหลีเด้อ
จะเป็นน่าเสียเงิน
มีแต่แนว เนาะ อ้าว ว่ากันไปนะคะ
ทุกอย่างมันต้องเดินด้วย มันนี่
เอาปิดคลิป ปิดคลิป ปิดคลิป
ม่อนม่อนไปนอนนั่นนี่แหละ
ปิดคลิป
ครับ ฝากกันกดไลก์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนำเด้อครับผม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้
เขาก็แก้ขาบอกค่ะพวก
อิหยังเกาะ
ทีมงานเพชรลำเพลิน
ครับ ทีมงานเพชรลำเพลินครับผม
พวกแก้ขาเนี่ย
ขายบัตรด้วยวันที่ยี่สิบเก้า
ครับวันที่ ยี่สิบเก้า ครับ ฝากด้วยครับผม บัตรราคา เก้าสิบเก้า คะแนนครับผม เข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานเพชรลำเพลินนำเด้อครับ
ไปใส่ละ
ครับผมให้กำลังใจเป็ดน้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า